นี่พบกับ LOSO NC นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาบอกรายละเอียดการหาธนบัตรและเหรียญทองกันนะครับผม ธนบัตรตรงนี้นะครับ ก็หา หาได้จากการเชิญเพื่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับ จะกรอกเป็นรหัสรางวัลนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็รหัส ยู ไอ ดี ก็รหัสเชิญก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับผม เชิญรหัสเชิญอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งสามสองสี่สองสามแปดสี่นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ครับ ต่อไปก็เป็นรางวัลใหญ่ตรงซ้ายล่างนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการผ่านระดับสะสมนะครับ ห้าระดับ ผ่านระดับสะสม สิบห้า ระดับ ผ่านระดับสะสม สามสิบ ระดับ ก็ตามลำดับที่เห็นนะครับผม ก็จะได้ครั้งละประมาณ ห้าสิบธนบัตรนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำของขั้นต่ำการถอนของธนบัตรก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ครับ ตรงนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบ ครับ แล้วก็จะได้ถอนถอนปุ๊บก็จะมีภารกิจให้ทำแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับก็จะได้โบนัสทีละสามสิบนะครับ ก็ถ้าก็ใช้แตรนะครับผม แตรก็มาหาหาที่ได้จากการนี่นะครับทำรายวันนี่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ครบนะครับผม ก็จะได้มาหนึ่งแตรนะครับ ก็สะสมนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ จนให้มันถึงหนึ่งร้อยครับ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะถอนให้เลยนะครับผม ครับ ต่อไปเป็นหาเหรียญทองนะครับผม เหรียญทองก็หาได้จากการเชิญเพื่อนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็งานนะครับผม ก็เป็นงานรายวันเหมือนกันนะครับ ก็นี่ครับ ก็แต่ละงานก็จะได้ไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากันนะครับผม ภารกิจรายวันนะครับ ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นส่วนของหีบนะครับผม นี่นะครับ ก็จะใช้เปลือกหอยและฟันนะครับ แล้วก็เพชร แล้วก็แบบพอครบแล้วก็กดแลกเปลี่ยนนะครับ กดแลกเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เลเวล เวลานะครับ เวลานะครับ เวลาการแลกเปลี่ยนนะครับ พอครบถึงสองร้อยนะครับ ก็ถอนเหรียญนะครับผม เหรียญก็มาจะจะถอนแล้วก็จะมาจะได้อะไรนะครับ ก็เป็นเหรียญทองนะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญทองนี้นะครับ เหรียญทองก็ขั้นต่ำการถอนนะครับ สิบเค ก็เท่ากับ สิบ บาทนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผม ครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับผม เดี๋ยว แล้วใครที่สนใจฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แล้วก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้ากันนะครับผม